สองวันหลังเกิดเหตุ กองทัพเรือแคนาดาได้ส่งทีมนักประดาน้ำจาก Fleet Diving Unit Atlantic เข้ามาค้นหาซากวัตถุในอ่าว Shag Harbour เป็นเวลา สาม วัน รายงานอย่างเป็นทางการระบุว่าไม่พบร่องรอยใด ๆ เลย ทั้งๆที่พยานยืนยันจุดที่วัตถุจมลงไป ทฤษฎีที่น่าตกใจระบุว่า วัตถุไม่ได้หายไปไหน แต่ได้เคลื่อนที่ใต้น้ำไปยังจุดที่ห่างออกไปกว่า ยี่สิบห้า ไมล์ ใกล้กับฐานตรวจจับเรือดำน้ำลับของแคนาดาอเมริกา โดยถูกตรวจจับได้ด้วยระบบโซน่าของกองทัพเรือ ตามรายงานที่ไม่เป็นทางการ เรือรบของกองทัพเรือหลายลำ ได้ถูกส่งไปล้อมจุดที่วัตถุถูกตรวจจับด้วยโซน่า การค้นหาดำเนินไปหลายวัน ภายใต้การรักษาความลับสูงสุด แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงยังคงยืนยันว่าพวกเขาเพียงแค่ทำการฝึกซ้อมตามปกติ เรื่องราวเริ่มซับซ้อนขึ้น เมื่อมีการอ้างว่าพบ ยู เอฟ โอ ลำที่สองปรากฏตัวใต้น้ำเพื่อช่วยเหลือหรือกู้ภัยวัตถุที่ตก เป็นไปได้ไหมว่านี่คือปฏิบัติการของเผ่าพันธุ์จากต่างดาว และเหตุใดกองทัพเรือจึงปกปิดข้อมูลการพบเห็นนี้ นักวิจัยอย่างคริสไตลส์ได้อุทิศตนเพื่อเปิดเผยความจริง เขาพบเอกสารราชการที่ระบุถึงยานบินที่ไม่ปรากฏสัญชาติที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อย่างชัดเจน เป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของวัตถุแปลกปลอม หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองวัตถุก็ถูกระบุว่าได้พุ่งออกจากมหาสมุทรและหายไปอย่างรวดเร็วเหนืออ่าวเมน การไล่ล่าสิ้นสุดลงพร้อมกับความเงียบสงัดของกองทัพเรือ หลักฐานที่เหลืออยู่จึงมีเพียงคำบอกเล่าของพยานเท่านั้น เหตุการณ์ Shag Harbour ถูกจัดเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่ได้รับการตรวจสอบเป็นอย่างดี แต่ข้อมูลส่วนใหญ่กลับถูกเก็บเป็นความลับหรือถูกทำลาย คำถามที่ยังคงอยู่คือ รัฐบาลกำลังปกปิดอะไรอยู่ และวัตถุที่ตกลงไปในอ่าวนั้นคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งทุกวันนี้ Shag Harbour ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของปริศนา เรื่องราวของแสงสีส้ม โฟมสีเหลือง และการไล่ล่าของกองทัพเรือ ยังคงก้องกังวานอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน เตือนให้เรารู้ว่า เราอาจไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลนี้ ความจริงยังคงรอคอยการเปิดเผยที่ปลายมหาสมุทรแคนาดา